สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยังมี คิว อาร์ Code ให้แม่แม่พี่ๆได้สแกนเก็บสิทธิ์เหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าข่าวแรกของเราต้องบอกว่ายังอยู่ที่งานสวดพระอภิธรรมศพของคุณอานาถภูวนัยนะคะคือเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเป็นค่ำคืนที่สองแล้วนะคะกับพิธีสวดพระอภิธรรมอดีตพระเอกชื่อดังคุณอานาถภูวนัยค่ะซึ่งดารานักแสดงก็เดินทางมาร่วมฟังพระสวดกันหลายท่านด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่อ้ำพัชราภาค่ะพี่กวางกมลชนกแล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงพี่เท่อุเทนพรหมมินทร์ค่ะแล้วก็พี่หน่อยเชิญยิ้มนะคะกับนางเอกคู่ขวัญของคุณอานาถคุณอานายนาชีวานันท์ค่ะเป็นอดีตคู่ขวัญของคุณอานาถเล่นละครมาด้วยกันหลายต่อหลายเรื่องนะคะเจ้าตัวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงการจากไปของอานาถในครั้งนี้ด้วยบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าอานาถเสียชีวิตตัวเองตกใจมากๆค่ะเพราะว่าเพิ่งจะไปเยี่ยมอานาถมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนในตอนนั้นอานาถยังคงพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอยู่เลยค่ะเพียงแค่อานาถนั้นยังมีความกังวลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลด้วยนะคะในช่วงนั้นคุณอานายนาบอกค่ะว่าหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะตัวเองเนี่ยสูญเสียพระเอกคู่ขวัญไปหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นอาเอกสรพงษ์ชาตรีคุณอายอดชายเมฆสุวรรณหรือว่าจะเป็นคุณอาไพโรจน์สังวริบุตรค่ะจนกระทั่งมาสูญเสียคุณอานาถไปอีกหนึ่งคนจากนี้ก็รู้สึกว่าปลงกับชีวิตต่อจากนี้มากขึ้นมีพบก็ต้องมีจากเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เสียใจอ่ะก็เศร้าใจนะนึกปงนึกปงว่าเอ๊ะทำไมไปกัน ปีละคนเลยนะเนี่ยพี่เชียนยอดชายอ่ะอ่ะพี่เอกก่อนอ่ะพี่เอกน่ะก็แบบใจละแป้วเลยตอนเนี้ย คือใจหายอะแบบว่าเอ๊ะมันทำไมไปกัน จะหมดแล้วเนี่ยก็พี่พี่เล็กเขาก็เป็นกันเองดีก็แบบเหมือนพี่ชายก็นับถือเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักค่ะก็เป็นสอนอะไรทุกอย่างอะไรเอ๋ก็สอนว่าเออ ดีแล้วเอ๋แบบดีแล้วมาตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยไปเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแกก็มีโอกาสสอนเรา
นิสัยท่าน เราสอนเราค่ะ
นี่ค่ะคือนางเอกคู่ขวัญในยุคเก่านะคะทางฝั่งของพี่หน่อยเชิญยิ้มค่ะเจ้าตัวบอกว่าขอยึดอานาถเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือในเรื่องของการวางตัวท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักไม่ถือตัวแล้วก็มีเมตตาเอ็นดูรุ่นน้องหรือว่าเด็กๆในวงการอยู่เสมอค่ะ
ค่ะคนรักอานาถเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะพี่อ้ำพัชราภาเมื่อวานก็ไปด้วยนะคะก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลเนี่ยจนถึงวันพุธนะคะค่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของน้ำใจค่ะที่ส่งไปถึงชายแดนบอกเลยนะคะว่าคนบันเทิงจิตอาสาเนี่ยวันหยุดเขาก็ไม่หยุดนะคะไม่หยุดค่ะไม่หยุดส่งกำลังใจไปนะคะโดยเฉพาะพี่เล็กเนี่ยค่ะพี่เล็กฝันเด็ดในนามทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันลงพื้นที่มาที่จังหวัดสระแก้วครั้งนี้นะคะมาพร้อมถุงยังชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็เตรียมทำสิ่งดีๆเพื่อคนที่นี่ด้วยค่ะคุณผู้ชมดูตามภาพได้เลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่เล็กพี่เล็กเนี่ยลงพื้นที่ไปยังบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วนะคะตั้งใจเอาถุงยังชีพชุดใหญ่มาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ตั้งอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งได้แก่ชาวบ้านอยู่ในกลุ่มเปราะบางคุณผู้ชมหลายที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนชรา
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็กลุ่มคนยากจนค่ะ ซึ่งจัดมาให้ทั้งหมดกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนนะคะ ในถุงยังชีพก็ประกอบไปด้วยของใช้จำเป็นมากมายนะคะ และพี่เล็กก็ลงไปมอบให้กับตัวเองแบบนี้เลยคุณผู้ชม เรียกว่าแบกเองส่งให้ถึงมือชาวบ้านเองเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเดินไปพบปะพูดคุยกับคุณตาคุณยายหลายๆคนค่ะ เรียกว่านะคะไม่ได้แม่ไม่ได้แค่มอบของ ยังมอบรอยยิ้มมอบกำลังใจให้กันแบบเต็มที่ด้วยค่ะ มีอยู่เคสหนึ่งพี่เล็กได้คุยกับคุณยายท่านหนึ่งคุณผู้ชม
อืม
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะท่านเนี้ยแกไม่มีลูกหลาน
ค่ะ
ไม่มีญาติพี่น้องเหลืออยู่แล้วค่ะ ก็ต้องมาอาศัยอยู่บ้านคนอื่นอยู่ ยายแกก็บอกว่าแกเนี่ยมีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งพี่เล็กก็เลยจุดประกายบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะพอช่วยสร้างบ้านให้คุณยายได้นะคะ เช้าวันจันทร์วันนี้สดๆร้อนๆเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพพี่เล็กแกคุยไปร้องห่มร้องไห้
อืม ค่ะ
แกก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะไม่รอช้า
คิดปุ๊บลงมือทำเลย
ไปเลยค่ะ คุณยายบอกว่ามีที่ดินนี่ก็ไปดูที่ดินตรงนี้ละค่ะนะคะสำรวจอยู่แป๊บหนึ่งก็เอารถมาปรับหน้าดินนะคะ
ค่ะ อืม
พร้อมวางแผนในการสร้างบ้านให้คุณยายให้ท่านนี้เลยนะคะ โดยคร่าวๆนะคะก็ประมาณที่จะใช้ก็ตั้งใจใช้งบของทีมใจถึงใจเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าความตั้งใจนี้คือสุดยอดหัวใจจิตอาสามากจริงๆนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พี่เล็กยังแวะไปมอบเสบียงให้กับกำลังใจที่ทหารด้วยพี่น้องทหารที่กำลังเคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้าน
อืม โอ้อันนี้อันตรายมากเลยนะ
หนองจานด้วยคุณผู้ชมดูตามภาพได้เลยนะคะ
ค่ะ
และด้วยความที่พี่เล็กตั้งใจจะช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ชายแดนและคลุกคลีอยู่กับปัญหาชายแดนมาตลอดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะหนึ่งเรื่องร้อนที่สังคมกำลังจับตามองก็คือเรื่องการกวาดล้างสแกมเมอร์
อืม
เราดูข่าวเนอะเชอรี่เนาะ
แก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงที่โทรมาคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะเออ
อ๋อ ใช่ คือตอนนี้ประเทศอื่นๆนะคะ ได้รับผลกระทบเขาก็ลุกหนักในการแบบเปิดโปง
ค่ะ
เรียกว่ากระเจิงเลยทลายรังเลยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เปิดโปงแหล่งสแกมเมอร์กันแบบเอาจริงเอาจังมาก ขณะที่ประเทศไทยของเราก็เจอปัญหานี้มาแล้วนับไม่ถ้วน
ค่ะ
เรารายงานตลอดเลยเนาะข่าวอะค่ะ
เออ
ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีนโยบายที่จัดการแบบจริงจังชัดเจนสักที ครั้งนี้พี่เล็กเลยขอส่งเสียงเป็นตัวแทนคนไทยค่ะถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนาะว่าถึงเวลาแล้วแหละที่ประเทศไทยของเราอ่ะจะมานิ่งเฉยตรงนี้ไม่ได้ ต้องชัดเจนเรื่องนี้สักทีแล้วต้องจัดการแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ออกไปสักทีจัดการให้สิ้นซากเลยอ่ะฟังเสียงพี่เล็กกันหน่อยค่ะ
เราก็รอภาพปรากฏที่ชัดเจนอยู่แล้วว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังปฏิบัติกิจเนี่ย ชัดเจนมากแค่ไหนอย่าบอกว่าประชาชนใจร้อนผมใจร้อน ทีมกองเชียร์ประเทศไทยที่บอกว่าอยากจะให้จัดการสแกมเมอร์ใจร้อน เราให้เวลากับการเฝ้ามองเนี่ยมาห้วงเวลาหนึ่ง แต่มาผนวก เกาหลีใต้ กับพอเขาเจอปุ๊บเจอวันนี้อีกวันหนึ่งทำอย่างนี้อีกวันหนึ่งจัดการอย่างนั้นมันเลยเป็นข้อเปรียบเทียบที่ ทำไมเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ทั้งที่เขาไกลกว่าเราความเกรงใจ เกรงใจอะไรก่อนอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะแต่เกาหลีเขาก็คงเกรงใจทางด้านการทูต แต่เขาความเกรงใจเขามี มีมาตรฐานแบบไหนเขาเกรงใจประชาชนในประเทศ เขามากกว่าเกรงใจคนที่กำลังดำเนินกิจการสแกมเมอร์หรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยวัดกันตรงนี้
ใจเราก็อยากให้ทลายแก๊งคุณผู้ชมเราดูข่าวมาตลอดคนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็คือชาวบ้าน
ถูกต้อง
โดนหลอกไปคนไทยก็โดนเยอะเนาะอืม
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทลายรังตรงนู้นนะมันจะมาสร้างรังใหม่ตรงไหนหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะก็ต้องดูต่อกันไปยาวๆเลยอ้าวมาต่อกันที่ดราม่าข้ามประเทศกันเลยดีกว่านะกับการออกมาเปิดใจของพี่โดม
เออ ค่ะ
ปกรณ์ ลัมค่ะที่บอกว่าเคยเห็นตึกสแกมเมอร์ตอนที่ไปทำงานฝั่งกัมพูชาจำความรู้สึกได้เลยว่านะตอนนั้นพี่โดมบอกว่าน่ากลัวมากๆแล้วพอเป็นข่าวปุ๊บค่ะสื่อฝั่งกัมพูชาเขาสวนกลับมาปุ๊บเลยบอกว่าโดมเนี่ยไม่สำนึกบุญคุณ
อืม ค่ะ อืม
แถมยังมีนางงามเขมรออกมาแฉซ้ำด้วยค่ะว่าเคยถูกพี่โดมเนี่ยนะใช้สายตายั่วยวนโอ้
จริงเหรอเนี่ย
ยจริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวย้อนกลับไปเล่าให้ฟังต้นตอของเรื่องนี้กันก่อนคุณผู้ชมคือมันมาจากโพสต์ของพี่โดมอะค่ะแกก็เล่าประสบการณ์ตรงว่าตอนนั้นถูกจ้างไปร้องเพลงที่กัมพูชาที่พนมเปญบ้างที่ปอยเปตบ้างคนขับรถชาวกัมพูชาที่มาคอยขับรถรับส่งพี่โดมนี่นะเขาเป็นคนชี้ให้ดูเลยบอกว่าพี่โดมนี่นี่ตึกเนี้ยตึกเนี้ยเป็นพวกสแกมเมอร์อยู่กัน
เออ
พี่โดมบอกว่าเห็นตอนนั้นแล้วมันหวั่นใจมากกลัวมากตอนไปทำงานเอาจริงๆปกติเราเข้าโรงแรมเนี่ยเราใช้
อืม
Wi-Fi ฟรี
ใช่
พี่โดมไม่กล้าใช้ Wi-Fi กลัวจะโดนแฮ็กข้อมูลคุณผู้ชมคะหิวข้าวก็สั่งกินในโรงแรมแล้วกันไม่กล้าออกไปนั่งรีสอร์ทที่ไหนเออเพราะว่ากลัวจะโดนลักพาตัวค่ะแล้วก็ฝากให้ทางรัฐบาลเนี่ยร่วมมือกับนานาประเทศปราบมันสักทีพวกสแกมเมอร์เนี่ยเอาให้สิ้นซากเพราะว่ามันเป็นภัยคุกคามทั่วประเทศจริงๆนะตอนนี้ทั่วโลกแล้วมั้งคุณผู้ชม
โอ้โดนแฮ็กเนาะอืม อืม
และจากโพสต์โพสต์นี้ค่ะปรากฏว่าสื่อทางฝั่งกัมพูชาเขาสวนกลับพี่โดมมา
อืม
บอกว่าดาราไทยคนนี้ไม่สำนึกบุญคุณมาทำงานรับเงินจากกัมพูชาไปตั้งหลายรอบแท้ๆเลยแต่กลับมาให้ข่าวเสียหายมาพูดเรื่องความไม่ปลอดภัยของกัมพูชาบอกด้วยนะคะว่าสงสัยความโด่งดังในประเทศเนี่ยไม่มีแล้ว
เออ
บอกว่าพี่โดมเราอะฟิลหิวแสง
อ๋ออยากเป็นข่าว
อืมอยากเป็นข่าวต้องมาหารายได้ในกัมพูชาว่าอย่างนี้และถ้าทางกัมพูชาอันตรายอย่างที่โดมพูดมาจริงๆ
อืม
ตัวคุณเนี่ยคงไม่สามารถมาทำงานหาเงินที่กัมพูชาได้หลายๆรอบหรอกและที่น่าตลกก็คือดาราไทยคนนี้ลืมพูดถึงประเทศของตัวเองหรือเปล่าซึ่งก็เป็นประเทศอันดับหนึ่งในคดีฉ้อโกงออนไลน์นี่
เออ
อันนี้ทางฝั่งนู้นเขาว่ามานะคุณผู้ชมนะไม่เพียงเท่านี้ค่ะอ่ะอีกหนึ่งคนสวยแล้วกันหลายคนบอกว่าไหนขอดูสิคนสวยเขาว่ามาอย่างนี้
เออ ค่ะ อืม
ป๊อกกิมเทงโสธิตานางงามแล้วก็ดาราสาวชาวกัมพูชาคนนี้เขาออกมาแฉซ้ำเธออ้างว่าเธอเนี่ยเคยร่วมงานกับพี่โดมด้วยนะที่พีก็คือเธออ้างบอกว่าเคยโดนพี่โดมเนี่ยใช้สายตายั่วยวนเอ
อืม อื
อเพจเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันแปลเอาไว้จากการโพสต์ของเธอค่ะประมาณว่าพอแบบชนกันหน้าห้องน้ำบนสกายบาร์เขามองหน้าฉันเหมือนจะยั่วยวนฉันก็ยิ้มบางๆแล้วสาวกัมพูชาหันหน้าหนีจ้ะเชิดเชิดใส่พี่โดมว่าสั่นนะฮะอย่าให้คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ต้องใช้สายตายั่วยวนฉันหรอกฉันไม่ได้โม้นะสาบานเลยเราทำงานด้วยกันแต่ฉันไม่ลงรูปกับเขานะจะเอาแต่ดูถูกเขาเอ
ม เออ เออ ค่ะ เออ เออ
อ ชาวเน็ตที่ตามข่าวก็พากันร้องฮะ ยั่วยวนกี่โมงฮะ แล้วก็ออกตัวแทนพี่โดมด้วยว่า
เออ ค่ะ
พี่เขาเป็นศิลปินเขา friendly หรือเปล่าเขาเป็นคนมารยาทดีหรือเปล่าเอาจริงๆเขาก็ยิ้มให้หมดนั่นแหละสาวเอ้ยเอ่
เออ เออ ใช
อ
นะคะและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะมีโอกาสได้คุยกับพี่โดมค่ะตั้งใจจะขอสัมภาษณ์เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะแต่พี่โดมบอกแบบนี้เลยนะคะบอกว่าขออนุญาตไม่สัมภาษณ์นะคะเพราะว่าไม่อยากให้แสงแต่ว่าที่พี่โดมโพสต์ที่เห็นหน้าจออยู่ตอนนี้นะคะเอาไปเล่าได้เลยค่ะคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะอยู่ดีๆโดนของขโมยเข้าแล้วตรูเออนะขโมยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ เออ จ้ะ
อ่ะก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมนะคะ
<chuckles> ก็ตามนั้น
แล้วก็รัวๆเลยนะคะก็มาอีกค่ะมาอีกสามข้อความคุณผู้ชมมาดูดูอ่านพร้อมกัน
ค่ะ ไหน คุณพี่ว่าไง
นี่ค่ะในคอมเมนต์นะคะบอกว่าโหนนี่สินะที่มาของคำว่าโหนกระสวยอ๋อ
อ๋อ
ปูเป่านะเออนะคะเออซีมาฆ่าได้นะ
เออ
ฆ่าได้นะครับไม่ติดเออนะเออ
ซีมาเข้าได้
ใช่
ซีมานี่เขาใช้ทำอะไร
เอามันอาจจะมีแก้อาการคันนิดนึงหมายหมายถึงว่าเขาพี่โดมนะแบบเป็นพรีเซนเตอร์อย่าคิดมากนะคะซึ่งก็เรื่องเอ่อก่อนหน้านี้ที่มีคนโพสต์ขโมยขโมยแฟนคลับก็เข้ามาถามเอ๊ะยังไงนะเนี่ยนะคะพี่โดมบอกว่าเออจริงๆแล้วเรื่องซีมาเนี่ยก็เขา
อ๋อ ค่ะ อยากดูเจ้ไอ้ที่พี่โดมมองหน้าเนี่ยเขามองยังไงที่มองแล้วคิดไปไกลเนี่ย
อ่า นี่นี่ในคอมเมนต์คุณผู้ชมให้ดูพร้อมกันเนี่ยค่ะพี่โดมบอกว่านี่อาจจะเป็นสายตานะคะที่มองกับสาวงามเขมรคนนั้น
ฟิลตะลึงเหรอฮะฟิลฮะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ นี่หรือเปล่าเออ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 อุ้ยอุ้ยบาดใจ
เอ้ย ขวาร้ายซ้ายดีคุณพี่ตากระตุกพอดี
คือคือคืออันนี้บอกน้องนางงามนิดนึงอันนี้เล่าส่วนตัว
ค่ะ อืม
คือส่วนตัวก็ทำงานกับพี่โดมอยู่แบบตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ พี่โดมมองพี่แจ็คยังไง
ถ้าอย่างนี้นะ
อันนี้มองแบบนี้ป่ะมองแบบฮะ
ถ้ามอง ถ้ามองอย่างนี้ตกใจนะคะแต่ถ้าพี่โดมมองอย่างนี้นี่คือเขามองบ่อยเขาเขาเป็นคนอัธยาศัยดีน่ารัก
<chuckles> อ๋อ เออ เออ
คืออย่างอ๋ออ๋ออย่างนี้โทษนะหนูอย่างนี้พี่แจ๊กกะลีนไม่เป็นโทษนะไม่เป็นเมียอีกคนของพี่โดมแล้วเหรอคะ
อ๋อ ว้า ย
อันนี้ต้องแยกให้ถูกแล้วคนอัธยาศัยดีอ่ากับคนมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีหรือว่าห่นูคิดไปเองก็ไม่รู้อันนี้ส่วนตัว
เออ ค่ะ ใช คือดาราเอาจริงๆดาราไทยยิ่งได้ไปทำงานต่างประเทศอ่ะเขาก็จะแบบมีมารยาทแล้วก็ให้เกียรติคุณสุภาพสตรีทั้งหลายพี่โดมแกก็วางตัวดีนะ
เอออันนี้ส่วนตัว ค่ะ ใช่ ถูกต้อง อืม อ่ะอย่าคิดมากนะคะเป็นว่าก็ตามที่พี่โดมเขาบอกไปเลยค่ะอ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
<laughs> มันเป็นไรอ่ะ
อยากขยิบตา
อุ๊ย หลงเสน่ห์แล้ว
ชอบแจ็คกะลีน
เฮ้ย
<chuckles>
เชอรี่ก็
ค่ะ
อ่ะพูดถึงพูดถึงเรื่องกำลังใจนะคะส่งให้พี่น้องทหารเนี่ยต้องส่งให้เยอะๆนะคะคนหนึ่งเลยนะคะที่เป็นนักแสดงแล้วก็คือผ่านประสบการณ์ในการฝึกทหารมานะคะก็คือพระเอกคนนี้พระเอกวิกหมอชิตนะคะน้องอั๋นค่ะน้องอั๋นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะมาเล่นซีรีส์เกี่ยวกับทหารเนี่ยเขาได้การฝึก
ค่ะ
สามสี่ เดือนเลยนะคะรู้ซึ้งมากนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นทหารมันลำบากมาก
อืม ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ต้องเป็นรอดอด้วยนะคะหนุ่มอั๋นเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งแต่ติดตามข่าวมาความไม่สงบที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยโหคุณผู้ชมนับแป๊บๆ สามสี่ เดือนแล้วนะ
ค่ะอุ้ยเร็วมาก
มันเครียดเครียดแบบเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะว่าเพื่อนสนิทเขาก็อยู่บ้านอยู่ชายแดนด้วย
ใช่ค่ะ
บางวันได้ยินเสียงไซเรนเสียงระเบิดก็ตกใจต้องแห่อพยพหนีออกมาค่ะแล้วการเป็นทหารนั้นมันทั้งเหนื่อยทั้งเครียดกว่าพลเรือนซะอีกนี่ตุ้มมาวิ่งหนีทำไงล่ะชีวิตเราเป็นยังไงค่ะ
อืม ค่ะ ไม่รู้ว่าไหนซ้อมอันไหนจริงเนาะเออ
ใช่ ดังนั้นนะคะสิ่งที่หนุ่มอั๋นช่วยได้ก็คือกำลังใจค่ะข้าวของเสื้อผ้าส่งให้ทหารชายแดนที่เราส่งไปแม่แม่พี่ๆได้ใช้นะพี่อ่านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ทหารเขาได้รับเลยตรงนี้ค่ะแล้วพอต้องมาจับปืนเคยแบบฝึกมาเขารู้ซึ้งเลยว่าการอยู่แนวหน้าเนี่ยมันแทบจะหารอยยิ้มและความสุขที่ไหนมาชูตัวมาชูใจตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อืมยากยากยาก
คืออย่างอันเนี้ยอันอันเรียนเรียนก็เรียนรอดอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับการเป็นทหารไปแล้วในตัวเรียนรอดอเหนื่อยแค่ไหนการเป็นทหารมันเหนื่อยกว่าครับเพราะเขาต้องเป็นทหารยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยและยิ่งช่วงนี้คือเหตุการณ์ไม่สงบด้วยเนี่ยมัน มันยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมแล้วมันมีเรื่องชีวิตเข้ามาเกี่ยวอันมีได้มีโอกาสนะครับได้ได้ได้ร่วมเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะส่งอาหารแล้วก็ส่งเสื้อผ้าที่เขาขอกันอะไรเงี้ยอันก็มีโอกาสได้ทำเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่ของเราโดยที่เราไม่ต้องไปช่วยเขารบหรอกเพราะเราไปเป็นภาระเขาเรามีหน้าที่ส่งกำลังใจส่งของที่เขาขาดแคลนส่งของที่เขาต้องการก็เครียดนะขนาดเราอ่ะเราโดนกระทบแค่ณวันที่เรามีงานเรายังเซ็งเลยและถ้าเขาต้องอยู่กับเหตุการณ์ที่แบบทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยอันมีเพื่อนเพื่อนก็อยู่ที่นั่นเขาก็แบบเฮ้ยไม่โอ้ช่วงนี้เครียดมากแบบนอนไม่ได้เลยเสียงไซเรนเสียงแจ้งเตือนขึ้นตลอดเวลาอย่างเงี้ยขอให้เหตุการณ์เนี้ยมันมันจบภายในวันนี้ตอนนี้เลยก็ได้ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย
นะคะก็คิดเหมือนกันเลยนะคะอยากให้มันสงบสักทีเนาะอืม
ถูกต้องค่ะเอาคุณผู้ชมขามาพูดกันเรื่องชวนอึ้งกันหน่อยดีกว่าอึ้งกว่าตอนตื่นเช้าแล้วส่องกระจกเจอหน้าตัวเองอีกราคาทองตอนนี้ฉันอึ้งทุกวันคุณผู้ชมขาถูกต้องเลยและเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้อย่างที่บอกไปมันสวนทางกับราคาทองแบบขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานี่หกหมื่นกว่าเข้าไปแล้วคุณผู้ชมขา
<laughs> หมอ อุ้ยจริงลุ้นมาก อืม
ใครจะไปคิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้แล้วมันดูท่าจะไม่ลงซะด้วยพี่น็อตวรฤทธิ์ค่ะเห็นราราคาทองแล้วอึ้งเลยแกบอกเลยว่าไม่คิดเลยว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันจะกราฟลงฉ่ำๆแบบนี้แต่กราฟราคาทองมันพุ่งปรี๊ดเอาเรื่อยๆค่ะเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าสมัยละอ่อนตอนเข้าวงการใหม่ๆนี่นะทองยังไม่แตะหมื่นเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นด้วยความวัยรุ่นก็ไม่ได้จะคิดจะซื้อเก็บทองอะไรไว้หรอกนะพอมองภาพตอนนี้เอ่ยปากเลยว่าใครชวนซื้อทองไม่กล้าจะควักเงินจริงๆไม่ใช่อะไรนะไม่มีตังค์เออแกว่าอย่างนี้งานนี้ค่ะเจ้าตัวฝากถึงนักลงทุนหน้าใหม่ได้ว่าถ้าจะซื้อทองตอนนี้แล้วหวังกำไรระยะสั้นสต็อปตัวเองไว้ก่อนนะเพราะมันไม่คุ้มคุณพี่แต่ถ้ามองไปถึงห้าปีสิบปีขายแล้วแล้วก็ซื้อทองตอนนี้ก็ยังไม่สายค่ะอ่ะไปฟังเสียงเสี่ยน็อตกันหน่อยจ้า
อืม โอ้ยเอ็นดู
แล้วตอนนี้มันหกหมื่นสองหกหมื่นสามแล้วไหม
ใช่
หัวใจจะวาย
แล้วพี่มีสะสมมีแบบเขาอะไร
ช่วงช่วงที่มันเดือดร้อนถูกปล่อยไปบ้างแล้ว เอามาหมุนบ้างแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปค้นกันเหลือเท่าไหร่ <laughs> มันไม่คิดว่าจะราคาขนาดนี้แต่เขาก็บอกว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ตั้งแต่เกิดมาเราก็รู้สิ่งเราเริ่มมองเห็นเลยคือทองไม่เคย ลงเลย ขึ้นแล้วไม่เคยลงเลยขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตอนนี้แล้วหวังกำไรแบบฉับฉวยก็อย่าไปหวังมันเนาะผมว่านะแต่ถ้าเกิดมองว่าสิบปีข้างหน้ามันจะมีมูลค่ามากเพิ่มขึ้นเนี่ยมีแน่นอน
นะตอนนี้ล่าสุด
ยา นี่วันสัมภาษณ์นะแป๊บเดียวล่าสุดหกหมื่นหกแล้ว
ค่ะ ใช่ นี่เพิ่งสัมภาษณ์งานนโมเฟสเมื่อสองวันก่อนตอนนี้หกหมื่นหก
ไม่ ถูกต้อง หกหมื่นหกคุณน้ะ
โอ ยคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ
อ่ะใครจะมาขอฉันก็รีบๆนะทองจะเจ็ดหมื่นแล้วเนี่ย
เออ อุ้ยดีใจด้วยนะ
อืม เล่าเฉยๆเออ
เออ